sauropod คือกลุ่มไดโนเสาร์คอยาวที่มีขนาดใหญ่จนไม่มีสัตว์บกตัวไหนเทียบติด แต่จะเป็นไปได้หรือไม่ที่สัตว์กินพืชมหึมาเหล่านี้ จะต้องกลายเป็นเหยื่อของนักล่า สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่ในช่องพร้อมเหลา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากทางช่องเราทุกคนสามารถกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ ในยุครุ่งเรืองของไดโนเสาร์เป็นที่รู้กันว่าไม่มีไดโนเสาร์ตัวไหนจะสูงใหญ่ไปกว่า sauropod ไดโนเสาร์คอยาวที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นสัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาอีกด้วย พวกมันเป็นไดโนเสาร์กลุ่มย่อยของซอโรพอดาที่มีสปีชีส์เยอะจนไม่สามารถระบุเป็นจำนวนที่ชัดเจนได้ เพียงแต่มีการคาดการณ์ว่า sauropod น่าจะมีมากกว่า 500 สปีชีส์ ลักษณะโดดเด่นคงหนีไม่พ้นคอที่ยาวเฟื้อยผิดกับขนาดของใบหน้าที่เล็กนิดเดียว ซึ่งแน่นอนว่าคอยาวๆของ sauropod ทำให้พวกมันกินพืชที่อยู่สูงๆได้สบายๆ ไม่ว่าต้นไม้นั้นจะสูงแค่ไหน ส่วนขาของมันนั้นก็ใหญ่โตและแข็งแรง หากยังจำกันได้ในคลิปก่อนที่เราพูดถึงไดโนเสาร์กลุ่มออนิสทิเชียกับกลุ่มซอริเชีย ลองทายกันดูสิครับว่าไดโนเสาร์คอยาวอย่าง sauropod จะอยู่ในกลุ่มไหน ใช่ครับ sauropod อยู่ในกลุ่มซอริเชียหรือไดโนเสาร์สะโพกกิ้งก่าแต่สูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อราวๆ 25 ล้านปีก่อน ความแตกต่างระหว่าง sauropod กับสัตว์บกอีกหลายๆชนิด นอกจาก sauropod จะตัวใหญ่มหึมาแล้ว จมูกของพวกมันก็ยังอยู่เหนือขึ้นไปบนกะโหลกศีรษะในขณะที่สัตว์ส่วนใหญ่จะมีจมูกอยู่ตรงปลายมากกว่า แล้วทำไมลำตัวของ sauropod ถึงสามารถรับรองคอที่ยาวขนาดนั้นได้ นั่นก็เพราะ sauropod มีกระดูกสันหลัง 5 ชิ้นที่ยึดติดเข้ากับสะโพกทำให้มันทรงตัวได้ นอกจากนี้กระดูกสันหลังยังแผ่ออกมาด้านข้างช่วยทำให้โครงสร้างลำตัวของพวกมันแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้ ผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าในอดีต sauropod อาจเคยใช้ชีวิตอยู่ในน้ำตื้นด้วยเหมือนกันจากลักษณะของกระดูกที่ช่วยในการลอยตัว ในส่วนของขาทั้งสี่ที่แข็งแรงมากนั้นก็อาจจะวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์สองขามาก่อน ตามการสันนิษฐานของนักวิจัยที่คาดว่า sauropod อาจจะเป็นญาติกับพลาติโอซอรัสไดโนเสาร์กินพืชที่ยืนสองขาก็ได้ และสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้การเปลี่ยนแปลงจากการเดินสองขามาเป็นเดินสี่ขาคือ การที่พวกมันอาจจะตัวเล็กและเป็นสัตว์กินเนื้อมาก่อน สมมติฐานนี้มาจากนักวิจัยที่ศึกษา sauropod ซึ่งคาดว่า sauropod ในยุคแรกๆน่าจะเคยเป็นสัตว์ที่กินเนื้อและตัวของพวกมันในตอนนั้นก็เล็กมากขนาดแค่ 6 เมตรเท่านั้น แล้วทำไมพวกมันถึงวิวัฒนาการมาตัวใหญ่ได้ขนาดนี้ พฤติกรรมของ sauropod เองนี่แหละที่ทำให้เกิดวิวัฒนาการทางด้านกายภาพอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะพฤติกรรมการกินอาหารของพวกมันที่จะกินอาหารในปริมาณมากและกลืนลงท้องแบบไม่เคี้ยวเลย แต่เห็นพวกมันตัวใหญ่มหึมาขนาดนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เคยตกเป็นผู้ถูกล่า ไดโนเสาร์นักล่ากระหายเนื้ออย่าง giganotosaurus ได้ตกเป็นผู้ต้องหาว่าพวกมันอาจจะเคยล่า sauropod เป็นอาหาร giganotosaurus หรือไดโนเสาร์กินเนื้อที่อาศัยอยู่บริเวณอเมริกาใต้ดูเผินๆอาจจะคล้ายทีเร็กซ์แต่ตัวใหญ่กว่าด้วยขนาดตัวประมาณ 12-13 เมตร นอกจากขนาดตัวของมันจะใหญ่กว่าทีเร็กซ์แล้วความดุร้ายของ giganotosaurus ก็ไม่แพ้ทีเร็กซ์เลย ถึงแม้ลักษณะโครงสร้างฟันกรามของมันอาจจะไม่ได้ทรงพลังเหมือนทีเร็กซ์แต่ฟันที่แบนของ giganotosaurus ก็ได้เปรียบในแง่การตัดและการฉีกเนื้อ ซึ่งลักษณะนี้ก็โยงไปถึงข้อสันนิษฐานว่าฟันของ giganotosaurus อาจจะสามารถทำร้าย sauropod ได้เลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ลักษณะฟันที่ทำให้พวกมันน่าสงสัย แต่เคยมีเหตุการณ์ที่เพิ่มความน่าจะเป็นที่ giganotosaurus จะเป็นผู้ล่า sauropod นั่นก็คือ เหตุการณ์ที่นักวิจัยพบฟอสซิลของ giganotosaurus อยู่ใกล้กันกับฟอสซิลของ sauropod ที่ชื่อว่า argentinosaurus argentinosaurus มาพร้อมกับความสูง 21 เมตร ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น sauropod ที่สูงที่สุดเลยก็ว่าได้ และการที่ฟอสซิลของนักล่ากินเนื้อ giganotosaurus ดันไปอยู่ใกล้กับ argentinosaurus ที่เป็นไดโนเสาร์กินพืชก็พอจะเป็นช่องว่างให้เกิดสมมุติฐานขึ้นได้ว่า argentinosaurus น่าจะถูก giganotosaurus ทำร้ายหรือลงมือฆ่า แต่ในอีกแง่หนึ่ง giganotosaurus ก็ตัวเล็กกว่า sauropod อยู่ดี จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า giganotosaurus อาจจะไม่ได้ลุยเดี่ยวเข้าไปแต่รวมตัวกันเป็นทีมเพื่อจัดการไดโนเสาร์คอยาว ถ้าดูจากลักษณะในการล่าของ giganotosaurus แล้วพวกมันสามารถออกล่าได้ทั้งตัวคนเดียวและเป็นกลุ่มซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นไปได้ที่ giganotosaurus จะล่า sauropod ด้วยความร่วมมือกันในกลุ่ม ผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าเหล่า giganotosaurus อาจจะแบ่งหน้าที่จุดต่างๆบนลำตัวของ sauropod เช่นตัวหนึ่งกัดคอตัวที่เหลือกัดขนาบและกัดตรงลำตัวทั้งสองด้าน โดยถ้ารูปแบบการล่าเป็นแบบนี้จริงๆบวกกับลักษณะฟันที่วิวัฒนาการมาเพื่อตัดชิ้นเนื้อแล้วล่ะก็คงไม่น่าจะเป็นเรื่องเกินจริงที่นักล่าที่ตัวเล็กกว่าจะสามารถล้มไดโนเสาร์คอยาวตัวยักษ์ใหญ่ได้ แล้วมีแค่ giganotosaurus หรือที่จะเอาชนะไดโนเสาร์คอยาวได้ ก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะชื่อของอัลเบอร์โทซอรัสก็ตีคู่มาใน list นักล่าที่กล้าหือกับไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่กว่ามาก อัลเบอร์โทซอรัสไดโนเสาร์กินเนื้อแห่งยุคครีเทเชียสตอนปลาย ถ้าเทียบกับ giganotosaurus พวกมันจะดูตัวเล็กกว่ามากเพราะมีขนาดลำตัวแค่ 9 เมตรเท่านั้น แต่เหตุผลที่อัลเบอร์โทซอรัสดูน่าจะเป็นไดโนเสาร์อีกชนิดที่สามารถเอาชนะ sauropod ได้นั่นก็เพราะลักษณะฟันที่เรียงเป็นแนวฟันปลาของพวกมันนั้นทั้งใหญ่แหลมคมและโค้งงอเหมือนฟันที่มีขึ้นมาเพื่อล่าเนื้อโดยเฉพาะ ความน่ากลัวของอัลเบอร์โทซอรัสก็คือ ฟันของพวกมันแหลมมากกว่านักล่าขึ้นชื่ออย่างทีเร็กซ์ซะอีกและก็เหมือนกับ giganotosaurus นักวิจัยได้สันนิษฐานว่าพวกมันน่าจะออกล่ากันเป็นฝูงยิ่งเพิ่มความเป็นไปได้ที่พวกมันจะรุมกัด sauropod ลองจินตนาการดูว่าถ้าฟันแหลมๆของพวกมันหลายๆตัวทิ่มแทงเข้าไปในเนื้อหนังของ sauropod ขึ้นมาก็คงได้มีบาดแผลฉกรรจ์กันบ้าง ถึงแม้ sauropod จะได้ชื่อว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาแต่ในอีกด้านก็ไม่ใช่ว่า sauropod ทุกชนิดจะตัวใหญ่เหมือนกันหมดเพราะอย่าลืมว่าพวกมันมีสปีชีส์มากกว่า 500 สปีชีส์ทำให้พวกมันมีความหลากหลายด้านขนาดอยู่บ้างอย่างในขณะที่แบรคิโอซอรัสมีขนาดตัวถึง 24 เมตรแต่อีกด้านหนึ่งแมกกาโยซอรัสกลับมีขนาดตัวแค่เกือบๆ 2 เมตรเท่านั้น และไดโนเสาร์กินพืชอย่างพวกมันก็ไม่ใช่จะอยู่เฉยๆให้นักล่าเข้ามาทำร้ายได้ง่ายๆพวกมันก็มีวิธีป้องกันตัวเองด้วยเหมือนกัน การสะบัดหางเป็นอีกหนึ่งในวิธีที่นักวิจัยคาดว่า sauropod ใช้เพื่อป้องกันตัวเองและถ้าพวกมันใช้แรงจากน้ำหนักตัว 80 ตันเหวี่ยงศัตรูที่เข้ามาวุ่นวายขึ้นมาก็คงกระเด็นไปตามๆกัน แต่นักล่าผู้กระหายชัยชนะมีหรือจะยอมแพ้พวกมันก็อาศัยความว่องไวประโยชน์ของคมเขี้ยวและการรวมกลุ่มกันเพื่อล้มเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่าหลายเท่าอย่างที่นักวิจัยสันนิษฐานไว้เกี่ยวกับ giganotosaurus และอัลเบอร์โทซอรัส ก็ไม่แน่ว่าในยุคนั้นอาจจะมีไดโนเสาร์นักล่าชนิดอื่นอีกหลายชนิดที่อยากลองท้าทายฝีมือการล่าของตัวเองและร่วมประลองกับเหล่าไดโนเสาร์คอยาวตัวสูงใหญ่แบบ sauropod อีกก็เป็นได้